เทคนิคจัดฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานให้ถูกหลักเสริมดวงงานให้รุ่งเรืองศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยถือเป็นสิ่งที่คนไทยให้ความสำคัญและได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานเป็นการสืบทอดความเชื่อที่ได้รับโดยตรงมาจากจีนโดยที่เรื่องฮวงจุ้ยนั้นถือเป็นศาสตร์ที่เข้ามาช่วยจัดการสิ่งแวดล้อมรอบตัวให้พวกเราใช้งานสิ่งต่างๆหรือหยิบจับได้ง่ายขึ้นแถมยังช่วยเสริมสร้างความสิริมงคลทำให้เกิดความสบายใจได้เป็นอย่างดีช่องนี้ดีดูแล้วรวยขอเอาใจหนุ่มสาวออฟฟิศที่อยากอัปเดตเรื่องฮวงจุ้ยโต๊ะทำงาน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันหน่อยจัดอย่างไรควรเสริมอะไรและสิ่งไหนที่ควรกำจัดออกไปวันนี้จะมาอธิบายให้ฟัง ฮวงจุ้ยโต๊ะทำงาน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานที่ถูกหลักมีการจัดพื้นที่อย่างเหมาะสมไม่เพียงส่งเสริมพลังงานที่ดีแต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความสุขในการทำงานด้วยสำหรับใครที่ไม่รู้จะจัดโต๊ะทำงานฮวงจุ้ยอย่างไรดีลองทำตามคำแนะนำเหล่านี้ได้เลย หนึ่ง โต๊ะทำงานต้องไม่อยู่ใต้ห้องน้ำหรือติดกับห้องน้ำตำแหน่งโต๊ะทำงานถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างแรกที่ไม่ควรละเลยเพราะเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้คุณได้รับสิ่งต่างๆทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีซึ่งตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยที่ดีของโต๊ะทำงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และปีอื่นๆ คือไม่ควรตั้งโต๊ะทำงานให้อยู่บริเวณที่ใกล้กับห้องน้ำไม่ว่าจะด้านหน้าด้านหลังหรือด้านบนที่เหนือกว่าเรานอกเหนือจากนั้นก็ต้องไม่มีสิ่งของต่างๆที่มีขนาดใหญ่หรือมีน้ำหนักอย่างตู้เอกสารและแอร์มาตั้งอยู่เหนือเราเพราะตามตำราเชื่อว่าปัจจัยเหล่านี้จะเป็นพลังที่คอยกดทับตัวเราทำให้งานมีอุปสรรครู้สึกถูกกดดันเหนื่อยและไม่สบายใจ สอง ด้านหลังโต๊ะทำงานตามหลักฮวงจุ้ยไม่ควรมีน้ำหรือติดกับกระจกถัดมาเป็นบริเวณหลังโต๊ะทำงานของเราถ้าให้ดีควรเป็นผนังทึบไม่ควรเป็นวิวแม่น้ำเพราะเชื่อว่าทั้งสองสิ่งนี้คือปัจจัยสำคัญที่จะสะท้อนพลังงานที่ดีของเราออกไปจนหมดดังนั้นหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ให้แก้ด้วยการนำภาพวิวทิวทัศน์ต้นไม้ภาพแขวนต่างๆเช่นรูปสำคัญสำคัญหรือประกาศนียบัตรก็ถือว่าช่วยได้ดี สาม มีหินและแก้วน้ำเพื่อช่วยดูดซับพลังงานดีเข้าหาเราโต๊ะทำงานหรือโต๊ะสำนักงานถือเป็นบริเวณที่ต้องรับการปะทะจากทั้งพลังงานที่ดีและไม่ดีไปพร้อมๆกันหากต้องการดูดซับพลังงานดีให้มากขึ้นกว่าเดิมคุณสามารถนำของตกแต่งอย่างหินที่มีขนาดพอดีไม่เล็กหรือใหญ่เกินไปและนำแก้วน้ำซักใบมาตั้งเอาไว้บนโต๊ะเพื่อเป็นการแก้เคล็ดและช่วยดูดซับพลังงานที่ดีทำให้การทำงานราบรื่นตลอดทั้งวัน สี่ โต๊ะทำงานฮวงจุ้ยต้องมีความแข็งแรง ในศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และปีที่ผ่านๆมานั้น การเลือกโต๊ะเพื่อนำมาใช้งานที่ดีนั้น ควรเลือกจากปัจจัยด้านความแข็งแรงก่อน เป็นอันดับแรกๆ เพราะโต๊ะทำงานถือเป็นสิ่งพื้นฐาน ที่ต้องรับมือกับทุกสิ่งในการทำงานของคุณ อีกทั้งยังต้องใช้งานไปอีกนาน หากยังฝืนใช้โต๊ะทำงานที่มีสภาพไม่สมบูรณ์ จะทำให้การทำงานไม่ราบรื่น ดังนั้นเรื่องความแข็งแรงคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ห้า ควรวางของที่มีตำแหน่งสูงไว้ด้านซ้ายมือ หากบนโต๊ะทำงานของคุณมีสิ่งของที่มีความสูงอยู่แล้วก็ ตำแหน่งฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดบนโต๊ะทำงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ควรนำของเหล่านี้ตั้งไว้ทางซ้ายมือของโต๊ะ ไม่ว่าจะเป็นลิ้นชักกองเอกสาร หรือแม้กระทั่งต้นไม้ก็ด้วย เพราะสามารถช่วยเสริมบารมีและอำนาจในการทำงานได้ดีมากกว่าการวางไว้ทางขวามือ หก จัดโต๊ะทำงานฮวงจุ้ยไม่ควรทิ้งให้บนโต๊ะทำงานมีขยะ สุดท้ายเป็นเรื่องความเป็นระเบียบบนโต๊ะทำงาน เป็นเรื่องที่คุณจะละเลยไม่ได้ เพราะตามศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณไม่ควรปล่อยให้มีขยะหรือของที่ชำรุดไม่สามารถใช้งานได้แล้วอยู่บนโต๊ะ เพราะสิ่งเหล่านี้ถือเป็นพลังงานด้านลบ มากไปกว่านั้นในแง่ของการใช้งานอาจทำให้คุณหยิบจับอะไรก็ไม่สะดวก หาของที่ต้องการใช้งานไม่เจอ ดังนั้นเริ่มปีใหม่แล้วควรจัดการให้เรียบร้อย เจ็ด จัดโต๊ะทำงานฮวงจุ้ยไม่ควรอยู่ติดกับเสา การจัดวางโต๊ะทำงานให้ห่างจากเสาเป็นหลักสำคัญ ในฮวงจุ้ยสำนักงาน เนื่องจากเสาอาจส่งผลกระทบต่อพลังงานในพื้นที่ทำงาน ตำแหน่งที่เหมาะสมคือบริเวณที่เปิดโล่ง ไม่ถูกบดบังหรือกดทับ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมการไหลเวียนของพลังงานที่ดี ส่งผลให้การทำงานราบรื่น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น หากจำเป็นต้องวางโต๊ะใกล้เสาควรหาวิธีบรรเทาผลกระทบ เช่นการใช้แสงสว่างหรือต้นไม้เพื่อสร้างสมดุล แปด ไม่ควรมีกระจกอยู่ด้านหลังโต๊ะทำงาน ตามหลักฮวงจุ้ย การมีกระจกอยู่ด้านหลังโต๊ะทำงาน อาจส่งผลเสียต่อพลังงานในที่ทำงาน กระจกมีคุณสมบัติสะท้อน ซึ่งอาจทำให้เกิดความไม่มั่นคงในการทำงาน ส่งผลต่อสมาธิและประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังอาจทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัย เมื่อมีคนเดินผ่านด้านหลัง หากจำเป็นต้องมีกระจก ควรพิจารณาใช้ผ้าม่านหรือฉากกั้นเพื่อลดผลกระทบ เก้า อย่าจัดโต๊ะทำงานกระจัดกระจายกัน การจัดวางโต๊ะทำงานในสำนักงาน ควรคำนึงถึงความเป็นระเบียบ และความสอดคล้องกันตามหลักฮวงจุ้ย การจัดโต๊ะให้เป็นระเบียบและหันไปในทิศทางเดียวกัน จะช่วยส่งเสริมความสามัคคีและการทำงานเป็นทีม อย่างไรก็ตามในบางวัฒนธรรมการทำงาน โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ อาจมีการจัดวางโต๊ะแบบยืดหยุ่น เพื่อกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ สิ่งสำคัญคือการสร้างสมดุลระหว่างความเป็นระเบียบและความยืดหยุ่น สิบ ถ้ามีของสูงสูงให้วางไว้ที่มุมโต๊ะด้านซ้าย ตามหลักฮวงจุ้ย มุมซ้ายของโต๊ะทำงานถือเป็นตำแหน่งที่มีพลังสูงสุด การวางของสูงสูงเช่น ชั้นวางเอกสารหรือต้นไม้ในตำแหน่งนี้ จะช่วยเสริมพลังอำนาจและความมั่นคงในการทำงาน นอกจากนี้การมีต้นไม้บนโต๊ะ ยังช่วยสร้างบรรยากาศผ่อนคลายเพิ่มออกซิเจนและลดความเครียดจากการจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน ซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพและประสิทธิภาพในการทำงาน สิบเอ็ด ฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานที่ดีต้องไม่อยู่ใต้คาน การวางโต๊ะทำงานใต้คาน เป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงตามหลักฮวงจุ้ย เนื่องจากคานอาจสร้างความรู้สึกกดทับ ทั้งทางกายภาพและจิตใจ ส่งผลให้เกิดความเครียดและอุปสรรคในการทำงาน หากไม่สามารถย้ายโต๊ะได้ การติดตั้งไฟให้ความสว่างบริเวณใต้คาน อาจช่วยบรรเทาผลกระทบได้ โดยแสงสว่างจะช่วยกระจายพลังงานลบและสร้างบรรยากาศที่สดใสขึ้น สิบสอง เลือกสีโต๊ะทำงานที่ช่วยเสริมพลังในส่วนที่ขาด การเลือกสีโต๊ะทำงาน มีความสำคัญในการสร้างสมดุล และเสริมพลังตามหลักฮวงจุ้ย แต่ละสีมีคุณสมบัติเฉพาะ ที่ส่งผลต่อพลังงานและอารมณ์ของผู้ใช้งาน สีดำช่วยเพิ่มความนิ่งและรอบคอบ แต่ไม่เหมาะกับคนวันอาทิตย์และวันพฤหัสบดี สีน้ำตาลสร้างความน่าเชื่อถือ สีขาวกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ สีเทาช่วยผ่อนคลาย สีเขียวสร้างความสมดุลและสีเอิร์ธโทนเสริมความมั่นคง การเลือกสีควรพิจารณาตามลักษณะงานโฉลกสีตามวันเกิดและความต้องการส่วนบุคคล เลือกทรงโต๊ะทำงานให้ถูกโฉลก รูปทรงของโต๊ะทำงานมีผลต่อพลังงาน และประสิทธิภาพในการทำงาน ตามหลักฮวงจุ้ย โต๊ะทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าช่วยเพิ่มสมาธิและประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความแม่นยำ โต๊ะทรงกลมส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เหมาะสำหรับการประชุมหรืองานที่ต้องการความคิดนอกกรอบ ส่วนโต๊ะทรงโค้งช่วยเสริมสมาธิและปัดเป่าสิ่งไม่ดี เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความมั่นคงในการทำงาน ทิศมงคล สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำแหน่งโต๊ะทำงานเสริมดวง ตำแหน่งโต๊ะทำงานแต่ละทิศ ก็จะได้รับพลังหลักในเรื่องที่แตกต่างกันไปดังนี้ ทิศมงคลทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมดวงการงานมีโอกาสก้าวหน้าในเรื่องงาน มีไอเดียผลงานเข้าตาผู้ใหญ่ มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือดูแล ทิศตะวันออก เสริมดวงการงานให้มีอำนาจมีความมั่นคงในอาชีพ เพื่อนร่วมงานดีได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมดวงการงานให้มีความมั่นคง มีความสุขทำงานกับผู้ใหญ่แล้วจะดี ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมดวงการงานให้มีความก้าวหน้า มีคนใกล้ชิดคอยช่วยเหลือ มีลูกน้องที่ดีช่วยสนับสนุน ทิศปานกลาง ในปีนี้ทิศเหนือ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การงานก้าวหน้า ได้รับคำชื่นชมในงานเสมอ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทำอะไรก็สำเร็จคล่องแคล่วหากทำงานที่มีผลประโยชน์ร่วมกันเป็นทีมจะดีมากในทิศนี้ ทิศอัปมงคล ทิศตะวันตก และทิศใต้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง หากท่านชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและทีมงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ